นี่ก็เป็น แบบ สามชายนะครับจีวรคว่ำครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะใช้เยอะแล้วก็ เป็นพระที่มีคราบมีอะไรค่อนข้างออกจาก ตามซอกยังหนาอยู่นะครับครูบาอาจารย์ครับ ก็เลยมาถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ศึกษากันครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็พิมพ์ขี้ตานะครับนี่สามชายจีวรคว่ำ นะครับ เพราะพระแบบ พิมพ์นี้ก็โอ้ ผมก็มีอยู่ค่อนข้างจะหลายองค์อยู่นะครับ มีอยู่ค่อนข้างจะเยอะคาบ ไขอะไรต่างๆดูถึงจะหนาถึงอะไรตามซอก แต่ก็ เป็นพระที่แบบ คาบไขหนามากนะครับในซอกแต่ส่วนนูนผิวพระก็จะเปิดมาค่อนข้างออกจะเยอะแล้ว เพราะว่าการใช้ก็คงไม่น้อยนะครับครูบาอาจารย์ ครับแต่พระในซอกคาบขี้เบ้าอะไรต่างๆเพราะพระ หลวงพ่อเงินเนี่ยยุคต้นๆหรือว่าไปยุคแบบ100 กว่าปีนี่บางทีท่านก็มีการลงรักลงถมนะครับก็เลยทำให้คราบขี้เบ้าหรือคราบ ขี้ดินขี้ฝุ่นอะไรไปเกาะอะไรติดแน่นอย่างที่เห็นนี่เลยครับ เพราะฉะนั้นแต่พระอย่าลืมนะครับพระมีทองคำอยู่ สนิมเขียวก็มักจะมีน้อยอยู่พอสมควรนะครับ แต่ยังไงยังไงก็จะมีเม็ดทองผุดให้เห็นอยู่ ตามซอกตามอะไรต่างๆนะครับ น้ำทองไหลไปรวมอยู่นะครับเห็นเป็นเม็ดเล็กๆเยอะๆอยู่ตามส่วนลึกส่วน บางทีก็เห็นแบบ เป็น เม็ดทอง ที่แบบ อย่างเห็นได้ชัดพอสมควรนะครับบางองค์ครับ อย่างผมก็เคยถ่ายทำให้ได้ดูว่ามีทองแบบ ยังเป็นแบบ เม็ดใหญ่อยู่บ้างไม่ใช่เม็ดเล็กๆอย่างเดียวครับ นี่ก็คือพระเนื้อได้เนื้อถึงในเซียน ในสายตาเซียนข้างถนนที่เล่นมา ก็ใช้หลักการนี้เลยครับจับพระยุคต้นครับ ไม่เหมือนกับพระยุคปลายนะครับพระยุคปลายต้องเน้นไปที่ตำหนิอย่างเดียวเลย เขาแบบ ทำ100 องค์หมื่นองค์แสนองค์นะถ้าเป็นพระปั๊มจะเหมือนกันแต่พระหล่อก็ ดูค่อนข้างออกจาก ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นพระหล่อโบราณ ก็เป็นลักษณะแบบตำหนิเส้นสายอะไรต่างๆก็มักจะไม่เท่ากันเหมือนกัน แต่เอกลักษณ์ก็มักจะมีแบบ เหมือนกันนะครับครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับครูบาอาจารย์ผมถ่ายนี้ก็เป็นองค์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เป็นองค์ที่20กว่าแล้วนะครับ ผมถ่ายล็อตนี้ก็10องค์ก็จะตก พิมพ์ขี้ตานี่ก็ถึงกับ30องค์เลยแล้วก็จะถ่ายไปเรื่อยๆที่เห็นสมควรว่าจะต้องถ่าย จะมากก็ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่อาจารย์ก็เพื่อที่จะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาพระแท้ไปพร้อมๆกัน ในลักษณะที่แบบว่า20 30 40 50องค์หรือจะเป็น100องค์ก็ดูกันต่อไปนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินผมสะสมไว้ค่อนข้างออกจะเยอะ นะครับแต่ว่า จอบเล็กจอบใหญ่จอบกลางก็ถ่ายไปแล้ว109องค์ <laughs> ก็ไม่น้อยนะครับผู้อาจารย์109องค์ในถ่ายไปแล้วเหรียญจอบเล็กจอบใหญ่จอบกลางและจอบกลางยังไม่มีใครค่อยพูดถึงแต่ผมมีแค่3องค์ผมก็ถ่ายไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนเลยครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันท่านจะ มีแบบความรู้แบบไหนศึกษาแบบใดก็ลองเอาเข้ามาศึกษาดูนะครับครูบาอาจารย์แบบตำหนิแบบพิมพ์ทรงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ท่านถนัดนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาในศูนย์พระ ARL ของผมได้ ครับผมก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่ผมจะเห็นสมควรว่าจะต้องถ่าย ครับ ก็ถึงจะหยุดครับแต่ก็อยู่ยังเหลืออีกเยอะนะครับครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงิน นะครับ รูปหล่อ นิยม พิมพ์ขี้ตาผมสะสมมาค่อนข้างอดจะเยอะ เพราะในชีวิตอยู่วงการพระ50กว่าปีก็ไม่เสียหน้านะครับครูบาอาจารย์ที่สะสมมาได้ขนาดนี้ ที่มีไว้ให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ดูได้ชมกันครับจากศูนย์พระ ARL นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูอาจารย์ครับสวัสดีครับ